สวัสดีครับ หาอะไรกินกันครับ นี่ถึงแล้ว เอาข้าวมันไก่ต้มครับ
ครับ
เอาพิเศษเลยนะครับ นี่ มากินก็ต้องสั่งพิเศษเลย จะได้อิ่มๆ จุกๆ
พิเศษไม่พิเศษก็จุก
<laughs> เนี่ยแต่อยากจุกมากก็พิเศษไปเลยครับ
ได้เลย
นี่ไก่ต้มอย่างนี้เลย ไก่ต้มจะหมดก่อนนะครับ
ครับ
นี่
จุกๆค่ะ
แบบนี้ไปเลยครับ
อืม
จานนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
จานนี้หกสิบบาทนะครับ ใครอยากกินเยอะๆ จุกๆมากๆก็อันนี้เลย
จุกเลย เอาละค่ะ
มาแล้วครับ นี่ข้าวมันไก่แบบพิเศษจุกๆ พร้อมน้ำซุปนะครับ นี่ทีเด็ดก็น้ำจิ้มนะครับ นี่จิ้มลงไปอย่างนี้เลย นี่จุบ นี่ครับ ไก่มาชิ้นเบ้งๆหนาๆเลยฮะ นี่ครับ ราดไปเลยครับ นี่ อืม ราดอย่างนี้ไปเลย ดูครับ ต้องอย่างนี้นะครับ จัดไปเลย เต็มๆ ข้าวนิดหน่อย นี่ แต่ไก่เบลเลอร์ ไปขอน้ำจิ้มเพิ่มมานี่ ราดไปเลย นี่ อุ้ย ร่วง นี่ มากินกันได้ครับ อยู่ตรงข้าม เอ่อ ปั๊มบางจากนะเยื้องๆ แต่อีกเดือนหน้าครับพี่เขาจะย้ายไปถัดไปอีกนิดนึง อีกล็อกหนึ่ง ร้านนี้หยุดทุกวันพฤหัสนะฮะ ร้านจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะฮะ ป้ายเขียวๆนี่คือใช่เลยนะครับ พรพรรณข้าวมันไก่ข้าวขาหมูโกโก้นะครับ สามารถมากินกันได้นะครับ